สวัสดีค่ะเด็กๆ วันนี้ก็กลับมากับห้องเรียนครูตุ๊กอีกครั้งหนึ่ง ในสัปดาห์นี้ เราจะมาเรียนรู้หน่วยข้าวกันนะคะ เด็กๆรู้ไหม ข้าวได้มาอย่างไร และข้าวที่เรารับประทาน เขาเรียกว่าข้าวอะไรนะคะ ถ้ายังไม่รู้เดี๋ยวเราไปเรียนรู้พร้อมๆกันเลยค่ะเด็กๆ ก่อนอื่นเด็กๆต้องมาเรียนรู้ก่อนว่าชนิดของข้าวมีอะไรบ้างนะคะ ชนิดของข้าวนะคะ ก็จะมีข้าวเปลือกนะคะ ข้าวเปลือกจะมีเมล็ดที่เป็นสีเหลือง แล้วก็จะมีเปลือกที่แข็งนะคะ แล้วก็ข้าวสารนะคะ ข้าวสารก็คือจะเป็นเมล็ดที่กระเทาะเปลือกออกแล้วนะคะ จะมีเม็ดสีขาวๆใสๆนะคะ ต่อไปนะคะ ชนิดของข้าวต่อนะคะ ก็จะมีข้าวเจ้านะคะ ข้าวเจ้าก็จะมีเมล็ดที่เป็นสีขาวๆใสๆนะคะ เวลาที่เราไปหุงในหม้อหุงข้าว เขาจะนุ่มแล้วก็ฟูนะคะ ฟูขึ้นมานะคะ ต่อไปนะคะ เมล็ดข้าวเหนียวนะคะ เมล็ดข้าวเหนียวนะคะ จะเป็นเมล็ดที่มีสีขาวๆขุ่นๆนะคะ หลังจากที่เราไปหุงนะคะ หุงเสร็จเรียบร้อยก็จะมีความเหนียวนะคะ ของข้าวนะคะ เด็กๆคนไหนชอบทานข้าวเหนียวบ้างคะ หรือว่าเด็กๆชอบทานข้าวเจ้าเอ่ย อ่า ต่อเลยค่ะ ต่อไปเรามาดูขั้นตอนการทำนาบ้างนะคะ ขั้นตอนการทำนาขั้นที่หนึ่งก็คือการไถนานั่นเองนะคะ อ่า การไถนาก็มีด้วยกันอยู่หลายแบบนะคะ แบบแรกเลย เป็นไงคะเด็กๆใช้อะไรไถนาคะ เก่งมากๆค่ะ ใช้ควายในการไถนานะคะ ซึ่งการใช้ควายไถนานะคะ จะใช้ระยะเวลาในการทำไถนานานนะคะ ทำให้งานเสร็จช้านะคะ แล้วต่อไปก็คือจะเป็นการใช้รถไถ รถไถเดินตามนะคะ แล้วก็จะมีรถไถนะคะ ที่มีคนขับนะคะ การใช้รถไถก็จะทำให้การไถนาใช้ระยะเวลาในการไถนาสั้นลงนะคะ แล้วก็เร็วขึ้นนะคะ ต่อไปขั้นที่สองคือการปลูกข้าวและการดำนานะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันสิว่าปลูกข้าวที่บ้านเราปลูกกันแบบไหนนะคะ อ่า ภาพแรกเป็นภาพอะไรคะ เป็นการหว่านข้าว หว่านเมล็ดข้าวนั่นเองนะคะ บ้านใครปลูกข้าวแบบไหนบ้างคะ บ้านใครปลูกข้าวแบบหว่านเมล็ดบ้าง หรือบ้านใครปลูกข้าวแบบดำนาบ้างนะคะ เด็กๆ อ่า เก่งมากค่ะ เห็นไหมคะ การปลูกข้าวนอกจากจะหว่านเมล็ด แล้วรอเก็บเกี่ยวผลผลิตเลย หรือว่าจะมีการถอนกล้าแล้วก็ไปดำนานะคะ มันก็จะมีด้วยกันอยู่สองรูปแบบนะคะ ต่อไป ขั้นตอนในการเก็บเกี่ยวนะคะ ขั้นตอนในการเก็บเกี่ยวนะคะ อันแรกเราจะใช้เคียว เคียวก็จะมีด้ามจับ แล้วก็มีโค้ง ในส่วนของปลายเคียวก็จะโค้งๆนะคะ ซึ่งเคียวจะมีความคมมาก เด็กๆเคยเห็นไหมคะ เคยเห็นเคียวที่ไหนไหมเอ่ย เคียวนี้นะคะ เราจะใช้เกี่ยวข้าวนะคะ แต่การเกี่ยวข้าวนะคะ ในการใช้เคียวก็คือจะใช้ระยะเวลาในการ เกี่ยวข้าวนานนะคะ ต่อไปนะคะ เด็กๆใช้รถเกี่ยวข้าว เห็นไหมคะ ระหว่างรถเกี่ยวข้าวกับคนเกี่ยวข้าว เด็กๆคิดว่าอันไหนใช้ระยะเวลาในการเกี่ยวข้าวนานกว่ากัน เก่งมากๆค่ะ รถเกี่ยวข้าวนะคะ ใช้ระยะเวลาในการเกี่ยวข้าว เร็วกว่าการเกี่ยวด้วย คนนะคะ หรือใช้เคียวเกี่ยวนะคะ นอกจากเกี่ยวข้าวมาแล้วนะคะ การใช้คนนะคะในการเกี่ยวข้าวนะคะ เราจะต้องมีการนำข้าวไปตากให้แห้งก่อนนะคะ ถึงจะใช้คนนะคะในการนวดข้าวให้เมล็ดข้าวแตกออกมา หรือว่าให้เมล็ดข้าวแยกออกมาจากรวงข้าว โดยการใช้ไม้เห็นไหมคะ เด็กๆเคยเคยเห็นไม้แบบนี้ไหมคะ ไม้ที่เขาใช้ ในการนวดข้าวนะคะ คุณครูคิดว่าบ้านเด็กๆน่าจะพอยังพอมีอยู่นะคะ หรือบ้านใครมีนะคะ เด็กๆขอไปขอดูที่บ้านเพื่อนได้นะคะ แล้วก็นอกจาก การใช้ คนนวดข้าวแล้ว รถเกี่ยวข้าวนะคะ หลังจากที่เราเกี่ยวข้าวเสร็จแล้วนะคะ เราก็ยังจะต้องนำข้าวมาตากนะคะ เพื่อให้ข้าวแห้งนะคะ ถึงจะ เก็บเกี่ยวขึ้นเข้าเล้าหรือว่าไว้รอ ไป เข้าโรงสีได้นะคะ ต่อไปเรามาดูประโยชน์ของข้าวกันบ้างนะคะ ประโยชน์ของข้าวก็คือ หนึ่งเลย เป็นอาหารหลักของคนไทย มีบ้านไหนบ้างคะ ไม่ทานข้าว มีไหม อ่า เก่งมากๆค่ะ เด็กๆทุกคนต้องได้ทานข้าวนะคะ ต้องได้รับประทานอาหารนะที่มีข้าวเป็นตัวประกอบหลักนะคะ นอกจากเป็นอาหารหลักของคนไทยแล้ว นะคะ ยัง เปลี่ยนเป็นแป้งได้ นะคะ ข้าวสามารถแปรรูปเป็นแป้งได้ เป็นแป้งได้อะไรบ้างนะคะ แป้งทำอะไรได้บ้างนะคะ อ่า เห็นไหมคะเด็กๆนะคะ ข้าวที่เราเก็บเกี่ยวมานะคะ ไปแปรรูปเป็นแป้งได้ แป้งยังมาทำเป็นเส้นก๋วยเตี๋ยวให้เด็กๆได้รับประทาน เด็กๆชอบทานก๋วยเตี๋ยวกันคุณตุ๊กรู้ เพราะเวลาวันไหนที่แม่ครัวทำก๋วยเตี๋ยวปุ๊บ เด็กๆจะชอบกันมากเลยนะคะ นะคะ เด็กๆได้ทานก๋วยเตี๋ยวหรือทานเส้นก๋วยเตี๋ยวก็เท่ากับเด็กๆได้ทานข้าว เพราะว่า เส้นก๋วยเตี๋ยวก็ทำมาจากแป้ง แป้งก็ทำมาจากข้าวนั่นเองนะคะ เด็กๆ นอกจากนั้นนะคะ ยังนำแป้งที่ได้มาทำเป็นขนมต่างๆ เห็นไหมคะเด็กๆ น่าทานทั้งนั้นเลยนะคะ สำหรับ ใบงานในรอบนี้คุณครูก็จะให้เด็กๆได้ ได้ทำอะไรคะ ได้เขียนตามรอยนะคะ และก็ระบายสี สิ่งที่ขาดไม่ได้คืออะไร เด็กๆเห็นเมล็ดข้าวไหมคะ เห็นเม็ดข้าวไหม ให้เด็กๆนำเมล็ดข้าวเปลือกนะคะ มาปะติดนะคะ ให้เป็นรวงข้าวให้สวยงามนะคะ อ่า อันนี้ใบงานชิ้นที่หนึ่งนะคะ ส่วนใบงานชิ้นที่สองก็คือ ให้เด็กๆ เห็นไหมคะ เด็กๆเห็นไหมว่าคุณครูใช้ทำอะไร นี่คือกระสอบข้าวนะคะ แต่เป็นกระสอบข้าวสาร ให้เด็กๆนำเมล็ดข้าวสารนะคะ มาแปะลงไป นะคะ บนกระสอบข้าวนะคะ แปะให้เต็มเลยนะคะ แปะให้เต็มเลย จากนั้น กระสอบข้าว เด็กๆต้องทำไงคะ ใช่แล้วค่ะ เด็กๆต้องระบายสีกระสอบข้าวด้วยนะคะ เสร็จแล้วให้มาเขียนคำ คำว่าข้าวสารนะคะ ดูว่าพยัญชนะตัวไหนหายไป หรือว่าสระอะไรหายไป ให้เด็กๆเขียนลงในช่อง เสร็จแล้วเด็กๆ อย่าลืมส่งผลงานให้คุณครูดูด้วยนะคะ แล้วเราเจอกันใหม่ในหน่วยต่อไปนะคะ เด็กๆ สำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย